กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง Love Spoil ช่องของคนรักหนัง วันนี้ผมจะมาสปอยหนังที่มีชื่อว่า The Weekend Away เมื่อสองสาว เคทและเบธมาออกทริปเที่ยวแบบ hang out เพื่อระลึกความหลังและความสัมพันธ์กัน ทั้งสองก็ปาร์ตี้กันอย่างสนุกสุดเหวี่ยง จนรุ่งเช้าก็พบว่าเคทถูกพบเป็นศพอยู่กลางแม่น้ำและเบธก็จำเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นไม่ได้ทำให้เบธตกเป็นผู้ต้องสงสัยของตำรวจ เบธจึงเริ่มสืบหาความจริงด้วยตัวเอง เพื่อทวงความยุติธรรมให้แก่เพื่อน และเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ของตัวเธอเอง มันเกิดอะไรขึ้นกับเคท ใครคือฆาตกร และทำไมศพเคทถึงไปอยู่ที่กลางแม่น้ำคำเตือน เนื้อหาหลังจากนี้เป็นการสปอยแหลก ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ชอบการสปอยหนังก็กดข้ามได้เลยนะครับ เริ่มเรื่องมาก็เจอกับเบธที่ได้เดินทางมาเที่ยวที่โครเอเชีย ตามที่นัดไว้กับเพื่อนของเธอที่ชื่อว่าเคท เบธได้นั่งแท็กซี่ของคนขับที่ชื่อว่าเซน ไปยังโรงแรมที่เคทได้จองเอาไว้ เมื่อเบธมาถึงโรงแรม เซนก็ได้ให้นามบัตรของเขาแก่เบธเพื่อเบธต้องการเรียกใช้บริการแท็กซี่ของเซนอีก หลังจากนั้นเคทและเบธก็ได้เจอกัน ทั้งสองดีใจมากที่ได้มาออกทริปเที่ยวด้วยกันสองคน ซึ่งทั้งหมดนี้เคทเป็นคนจัดการวางแผนการเที่ยวทั้งหมด ทั้งการจองโรงแรม และกิจกรรมการเดินทางท่องเที่ยว ความสัมพันธ์ระหว่างเคทกับเบธนั้น ทั้งสองเป็นเพื่อนรักกันมานานมาก เบธจึงมอบสร้อยคอหินนิลดำที่เคทชอบมาให้ แก่มิตรภาพของเคทที่มอบให้เบธ ในตอนค่ำขณะที่เบธแต่งตัวเพื่อออกไปเที่ยว เธอก็ได้วิดีโอคอลคุยกับสามีของเธอที่ชื่อว่าลอบ และลูกสาวของเธอที่ชื่อว่าเอสเธอร์ ซึ่งในตอนนี้ลอบได้เลี้ยงลูกอยู่บ้าน เพื่อให้เบธได้ไปเที่ยวกับเคทและเพื่อพักผ่อนกันแบบสองสาว ในขณะที่สองสาวกำลังลงมาจากโรงแรม พวกเขาก็ได้เจอกับเซบาสเตียน ซึ่งเขาก็คือเจ้าของโรงแรมแห่งนี้ หลังจากนั้นสองสาวก็มารับประทานอาหารที่ร้านอาหารสุดหรูร้านหนึ่ง ในระหว่างการรับประทานอาหาร ทั้งสองสาวก็พูดคุยถึงเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมา จนมาถึงเรื่องราวของสามี โดยเบธได้บอกว่า เธอกับสามีนั้นรักกันดี แต่สามีกับเธอไม่ได้มีอะไรกันมาเป็นปีแล้ว ซึ่งเธอก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร ส่วนเคทก็บอกว่า เธอกับสามีของเธอที่ชื่อว่าเจ ตอนนี้พวกเขากำลังจะเลิกกัน หลังจากนั้นเคทก็แนะนำเบธว่าเป็นสามีภรรยากัน แล้วไม่มีอะไรกันเลยทำไมไม่เลิกกันซะ หรือทำไมเธอไม่หาคนใหม่ เบธก็ตอบว่ามันเป็นแค่ช่วงหนึ่งของชีวิต แต่เดี๋ยวมันคงจะดีขึ้น หลังจากที่ทั้งสองสาวรับประทานอาหารเสร็จ เบธก็จะกลับโรงแรมเพื่อพักผ่อน แต่เคทก็บอกว่ากว่าที่เราจะออกมาเที่ยวแบบนี้ได้มันไม่ใช่เรื่องง่าย และไม่รู้ว่าจะได้มาเที่ยวแบบนี้อีกเมื่อไหร่ ฉะนั้นเราจะต้องเที่ยวให้มันคุ้มค่า แล้วเคทก็ได้พาเบธไปยังไนท์คลับแห่งหนึ่ง โดยเบธได้เรียกแท็กซี่ของเซนให้ไปส่ง เมื่อสองสาวมาถึงไนท์คลับ พวกเธอก็ได้เจอกับสองหนุ่มหน้าตาดีที่กำลังนั่งดื่มอยู่ และได้หันมามองพวกเธอด้วย หลังจากนั้นทั้งสี่ก็ได้มานั่งร่วมโต๊ะกัน เคทก็พยายามพูดคุยให้เบธเปิดโอกาสให้ตัวเองบ้าง ลองกินตับกับคนแปลกหน้าดูบ้างเพื่อความตื่นเต้น และเพื่อเปลี่ยนรสชาติของชีวิต แต่เบธก็ไม่โอเค และเธอก็ไม่เล่นด้วย เพราะเธอรักสามีของเธอมาก เวลาก็ล่วงเลยไป ทั้งสี่ก็ดื่มกันอย่างสุดเหวี่ยง จนทุกคนเมากันอย่างหนัก รุ่งเช้า เมื่อเบธตื่นขึ้นมาก็พบว่าตัวเอง นอนอยู่บนที่นอนในโรงแรมที่พัก แต่ไม่เห็นเคท เบธจึงเดินตามหาตามห้องต่างๆ พยายามร้องเรียกหา แต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับมาเลย เบธพบแต่เสื้อผ้าและรองเท้าของเคทที่ถอดกองอยู่ ลองโทรไปหาเคท โทรศัพท์มือถือของเธอก็ปิดเครื่องเอาไว้ จนเบธเริ่มกังวลและเป็นห่วงเคท เพราะเธอจำเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นไม่ได้เลย หลังจากนั้นเบธโทรไปหาลอบบอกว่าเคทหายตัวไป ลอบก็บอกว่าเคทอาจจะออกไปหาอะไรกินหรือเปล่า เธอไม่ต้องกังวลมากไป หลังจากนั้นเบธก็ได้ไปถามเซบาสเตียนว่าเห็นเพื่อนของเธอไหม เซบาสเตียนก็บอกว่าไม่เห็นนะ เซบาสเตียนก็พูดอีกว่า เขาจะขอเก็บเงินเพิ่ม ที่เอาเพื่อนผู้ชายอีกสองคนไปจัดปาร์ตี้บนห้อง ทำให้เบธนึกได้ว่ามีผู้ชายสองคนที่นั่งกินกับเธอในไนท์คลับเมื่อคืน แต่มาตอนเช้าทั้งหมดก็หายตัวไป และมันต้องเกิดเรื่องไม่ดีกับเคทแน่นอน เบธจึงได้ไปที่สถานีตำรวจเพื่อไปแจ้งความคนหาย และตำรวจผู้ชายคนนี้ก็ชื่อว่าทาวิต ส่วนตำรวจผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าโคแวก ทาวิตบอกว่า ตอนนี้ยังแจ้งความไม่ได้ จะต้องหาย 24 ชั่วโมงซะก่อนถึงจะแจ้งได้ หลังจากนั้นเบธก็โทรให้เซนมารับไปไนท์คลับเมื่อคืนที่เธอไป โดยเธอได้บอกกับเซนว่าเพื่อนของเธอหายตัวไป เมื่อมาถึงไนท์คลับ เบธก็ได้เข้าไปสอบถาม แล้วเธอก็ได้ข้อมูลมาว่า ผู้ชายสองคนนั้นคือผู้ชายขายบริการ แต่เธอไม่ได้ซื้อบริการ เซนจึงพูดว่าอาจจะเป็นเพื่อนของคุณที่ซื้อบริการ ในวันต่อมาเบธก็หาผู้ชายสองคนนั้นจนเจอ แล้วให้เซนนัดซื้อบริการเพื่อจะจับตัวพวกเขาเอาไว้ แต่เมื่อชายสองคนนั้นเห็นเบธทั้งสองก็รีบวิ่งหนี เซนกับเบธจึงรีบวิ่งตามทันที แล้วเซนก็จับตัวมาได้คนหนึ่ง เซนจึงเค้นถามว่าแกทำอะไรกับเคทชายคนนั้นจึงตอบว่าพวกเขาไม่ได้ทำอะไรเธอเลย และพวกเขาเจอเธอครั้งสุดท้ายเมื่อตอนตี 3ส่วนกระเป๋าและโทรศัพท์มือถือของเธอ พวกเขาเอาไปจำนำ หลังจากนั้นเบสจึงตามไปเอากระเป๋าและโทรศัพท์มือถือของเคทคืนที่โรงรับจำนำ แล้วเบสก็กลับไปหาตำรวจอีกครั้งพร้อมกับหลักฐาน คือกระเป๋าและโทรศัพท์มือถือของเคท ซึ่งมันอาจจะมีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นกับเคท เธอจึงอยากให้ตำรวจนำชายสองคนนั้นมาสอบปากคำ เพราะเบสคิดว่าเธอกับเคทอาจจะถูกชายสองคนนั้นวางยาพวกเธอ แต่ทาวิตกลับมองเบสว่าเธออาจจะเล่นยาซะเองจนจำอะไรไม่ได้ โคแวกจึงส่งตัวเบสไปโรงพยาบาล เพื่อตรวจหาสารเสพติด และตรวจร่างกายหาร่องรอยการถูกข่มขืน หลังจากนั้นเบสก็ได้โทรหาเจแฟนของเคทเพื่อจะบอกเขาว่าเคทหายตัวไป แต่เจก็ตอบกลับมาว่าเคทชอบเรียกร้องความสนใจ และชอบหายตัวไปแบบนี้เป็นเวลานานๆ แต่สุดท้ายเธอก็แค่หนีเที่ยว แล้วเจก็วางสายไป หลังจากนั้นเมื่อเบธกลับมาถึงโรงแรม ก็เห็นเซบาสเตียนกำลังเก็บเสื้อผ้าของเธอออกจากห้อง เพราะมันครบกำหนดที่เธอต้องย้ายออก และห้องนี้ก็มีคนจองเข้าพักแล้วทำให้เบธตอนนี้ไม่มีห้องพัก แล้วเบธก็บอกกับเซบาสเตียนว่า เธอจะต้องอยู่ที่นี่ต่อเพื่อตามหาเคทเนื่องจากเพื่อนของเธอได้หายตัวไป เซบาสเตียนจึงบอกว่าเขามีห้องสำรองอยู่ชั้นล่าง เขายินดีให้เธอพัก และเขาจะลดราคาให้ด้วย ซึ่งเบธก็ตอบรับทันที แต่เบธก็เห็นว่าในห้องนี้มีห้องหนึ่งถูกล็อกเอาไว้แบบน่าสงสัย แต่เซบาสเตียนก็บอกว่ามันคือห้องอัดเสียงของเขาที่เขาเอาไว้ร้องเพลง ในเวลาต่อมาเบธก็ได้นัดเซนมาหา เพื่อให้ช่วยพาออกตามหาเคท แต่ในจังหวะนั้นลอบก็มาหาเบธถึงโรงแรม แล้วลอบก็เห็นเบธกำลังยืนคุยอยู่กับผู้ชายแปลกหน้า และมันก็ทำให้ลอบไม่พอใจมาก เบธจึงอธิบายว่าผู้ชายคนนี้ชื่อเซน เขาคือคนที่ช่วยเธอหาข้อมูล และช่วยเธอออกตามหาเคท เขาคือคนดีและไว้ใจได้ เมื่อลอบได้ยินแบบนั้นเขาจึงเย็นลง ในเวลาต่อมาตำรวจได้โทรมาบอกเบธว่า พบศพผู้หญิงคนหนึ่งจมน้ำเสียชีวิตอยู่กลางแม่น้ำซึ่งอาจจะเป็นเคท และเมื่อเบธมาดูศพเธอก็ต้องตกใจ เพราะศพนั้นก็คือศพเคทจริงๆ ในเช้าวันต่อมาลอบก็ชวนเบธกลับบ้าน แต่เบธก็ตอบว่าเธอยังกลับไม่ได้หรอก เพราะเธอจะต้องหาความจริงเกี่ยวกับการเสียชีวิตของเคททำให้ลอบต้องกลับบ้านไปคนเดียว หลังจากนั้นตำรวจทาวิตก็บอกกับเบธว่า จากผลชันสูตรศพเคทพบว่า เธอถูกฆาตกรรม แต่ร่องรอยการถูกข่มขืนไม่สามารถตรวจสอบได้ เพราะวันเกิดเหตุ เธอนอนกับผู้ชายหลายคน เบธจึงขอให้ทาวิตพาเธอไปดูศพเคทอีกครั้ง เพื่อขอดูหน้าเธอเป็นครั้งสุดท้าย และเพื่อบอกลา หลังจากนั้นเบธก็ขอเวลาส่วนตัวเพื่ออยู่กับเคท แต่จริงๆ แล้วเบธต้องการเอาโทรศัพท์มือถือของเคทมาปลดล็อก เมื่อเบธปลดล็อกได้แล้ว เธอก็ขอตัวเข้าห้องน้ำเพื่อเช็คโทรศัพท์มือถือของเคท แล้วเบธก็ต้องช็อก เมื่อในโทรศัพท์มือถือของเคทมีข้อความที่เคทแอบคุยกับลอบแบบเชิงชู้สาว จนถึงขั้นกินตับกันแล้ว ในตอนนี้เบธช็อกจนทำอะไรไม่ถูก และไม่คิดว่าสามีของเธอจะทำกับเธอแบบนี้ ทั้งที่เคทคือเพื่อนรักของเธอ หลังจากนั้นผลการตรวจร่างกายของเบธกับเคทก็ถูกส่งมาให้ตำรวจ โดยผลตรวจออกมาว่าในร่างกายทั้งสองสาวนั้น มีสารเสพติดเคตามีนในร่างกาย เบธก็ตอบว่าเธอถูกชายสองคนนั้นวางยา ตำรวจก็ตอบว่าได้นำตัวชายสองคนนั้นมาสอบปากคำแล้ว และพวกเขาก็บอกว่าพวกเขาไม่ได้วางยาใคร ส่วนเจสามีของเคทที่กำลังจะเลิกลากันนั้น เขาก็ไม่ได้มีส่วนรู้เห็นในการเสียชีวิตของเธอ แต่ในคืนเกิดเหตุ มีคนในไนท์คลับเห็นว่าเบธกับเคทมีปากเสียงกันทำให้ตำรวจสงสัยเบธและเบธก็กลายเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรมเคท เบธจึงถูกตำรวจยึดหนังสือเดินทาง เพื่อป้องกันการหลบหนีจนกว่าคดีจะสิ้นสุด หลังจากนั้นเบธก็ได้โทรไปหาเจแล้วถามว่าที่คุณจะเลิกกับเคทเพราะคุณรู้เรื่องระหว่างเคทกับลอบที่แอบมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันแต่ไม่ยอมบอกเธอ สามีของเธอแอบคบชู้กับเพื่อนรักของเธอ โดยที่เพื่อนรักของเธอนั้นก็คือภรรยาของเจ เจรู้เรื่องราวทุกอย่างแต่กลับไม่บอกอะไรเธอเลย เจจึงตอบว่าเบธกำลังมีลูกน้อยกับลอบ เขาจึงไม่อยากบอกเพราะกลัวว่าจะเลิกกัน หลังจากนั้นเบธก็ได้โทรไปหาลอบ แล้วเธอก็ได้บอกว่าตอนนี้เธอรู้เรื่องหมดแล้ว ความสัมพันธ์ระหว่างเคทกับคุณ เพราะเธอได้เห็นข้อความทั้งหมดในโทรศัพท์มือถือของเคทแล้ว เมื่อลอบได้ยินแบบนั้น เขาก็พยายามพูดขอโทษกับทุกอย่างที่เกิดขึ้น และอยากให้เบธกลับไปหาเขาเพื่อปรับความเข้าใจ แต่เบธก็ตอบว่าตอนนี้เธอกลับไปไม่ได้แล้ว เพราะตำรวจได้ยึดหนังสือเดินทางเธอไป เนื่องจากเธอตกเป็นผู้ต้องสงสัย และถ้าตำรวจรู้เรื่องว่าคุณคบชู้กับเคทตำรวจก็จะยิ่งสงสัยเธอมากขึ้นไปอีก ในเช้าวันต่อมาตำรวจก็ได้มาหาเบธพร้อมกับหมายจับในคดีฆาตกรรมเคท หลังจากที่ตำรวจนำตัวเบธมาที่สถานีตำรวจ ตำรวจก็ได้ถามเบธว่ารู้จักกับผู้ชายที่ชื่อว่าซากาเลียตั้งแต่เมื่อไหร่ ซึ่งซากาเลียนั้นก็คือเซนนั่นเอง ตำรวจก็บอกอีกว่าเซนนั้นอยู่ในแก๊งอาชญากรอาบาเนียที่เกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์ เบธก็ตอบว่าเธอเพิ่งจะรู้จักกับเขาได้ไม่นาน เพราะเขาเป็นคนขับรถแท็กซี่ให้กับเธอ ซึ่งตำรวจสงสัยว่าเซนคือฆาตกรที่ฆ่าเคท โดยตอนนี้ตำรวจได้จับตัวเซนไว้เรียบร้อยแล้ว และตำรวจสงสัยว่าเบธคือคนสั่งการ เพราะตำรวจรู้มาว่าเคทคือชู้กับสามีของเธอ เบธก็พยายามบอกตำรวจว่าตำรวจกำลังเข้าใจผิด และเธอไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ เมื่อเบธตั้งสติได้ เธอจึงบอกว่าเธอต้องการทนาย หลังจากที่เบธได้ทนาย เธอก็ถูกปล่อยตัวชั่วคราว เมื่อเธอกลับมาที่พัก เธอก็เห็นเซนที่นั่งรอเธออยู่ในห้อง เบธจึงถามเซนว่าคุณอยู่ในแก๊งอาชญากรอาบาเนียใช่ไหม เซนจึงตอบว่าเขาเคยช่วยชีวิตเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่พ่อของเขาอยู่ในแก๊งอาบาเนีย หลังจากเด็กผู้ชายคนนั้นรอดชีวิต พ่อของเด็กผู้ชายคนนั้นก็ได้ช่วยเขามีหนังสือเดินทาง และทำให้เขาได้มาขับแท็กซี่อยู่ที่นี่ ซึ่งคำพูดทั้งหมดนั้นมันก็ทำให้เบธเชื่อเซน เพราะเธอคิดว่าเซนเป็นคนดี หลังจากนั้นเบธก็เริ่มสงสัยว่าตำรวจรู้ได้อย่างไรว่าสามีของเธอคบชู้กับเพื่อนรักของเธอ ทั้งที่เธอยังไม่ได้บอกใครเลย แล้วในที่สุดเบธก็เห็นเครื่องดักฟังที่ซ่อนอยู่หลังกระจกในห้องพักของเธอ ในเวลาต่อมาเบธก็ได้ขโมยกุญแจของเซบาสเตียนมาเปิดห้องที่ถูกล็อกเอาไว้ เพราะก่อนหน้านี้เธอเห็นตำรวจทาวิทยืนคุยอะไรบางอย่างกับเซบาสเตียนอย่างมีพิรุธ เมื่อเบธเปิดเข้าไปในห้อง เธอก็เห็นว่าในห้องนั้นมันไม่ใช่ห้องอัดเสียง แต่มันคือห้องกล้องวงจรปิด แล้วเบธก็ได้ย้อนวิดีโอกลับไปดูในวันที่เคทหายตัวไป ในวิดีโอก็เห็นผู้ชายสองคนอุ้มเบสในสภาพที่เมาไม่ได้สติมานอนที่เตียงในห้องพัก หลังจากนั้นชายทั้งสองกับเคสก็มาปาร์ตี้กันต่อ พร้อมกับเซ็กหมู่ swinging กันอย่างเมามัน แต่หลังจากนั้นในระหว่างที่เคสไปเข้าห้องน้ำชายทั้งสองก็ได้ขโมยกระเป๋าและโทรศัพท์ของเคสแล้วชิ่งหนีไป เมื่อเคสรู้ตัวว่าถูกชายสองคนนั้นขโมยของ เธอจึงออกตามหาชายสองคนนั้นด้วยแท็กซี่คันหนึ่ง ก่อนจะมีรถปริศนาคันหนึ่งขับมาส่งเธอที่โรงแรม โดยที่เคสโมโหคนที่ขับรถมาส่งเธอมาก ในเช้าวันต่อมา ขณะที่เบสกำลังตามหาแท็กซี่ที่ขับไปส่งเคสในคืนนั้น เพื่อที่จะถามว่าไปส่งเคสที่ไหน คนขับแท็กซี่คนนั้นก็บอกว่า ในคืนนั้นได้พาผู้หญิงคนหนึ่งไปสถานีตำรวจเพื่อไปแจ้งความ ในขณะที่เบสกำลังปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมดอยู่นั้น ตำรวจก็ขับรถเข้ามาดักเธอกับเซนเพื่อจับกลุ่ม แล้วเบสก็เห็นรถตำรวจของทาวิทที่ป้ายทะเบียนตรงกับในกล้องวงจรปิดที่มาส่งเคสในคืนนั้น ในขณะเดียวกันเซนก็ได้พาเบสวิ่งหลบหนีตำรวจ เมื่อวิ่งหนีไปได้สักพัก เซนกับเบสก็แยกกันวิ่งหนี โดยที่ตำรวจทาวิทวิ่งตามเบสไป จนในที่สุดเบสก็วิ่งมาจนไปต่อไม่ได้บนตึกแห่งหนึ่ง แล้วเบสก็ได้ตะโกนถามทาวิทไปว่า คุณเป็นคนฆ่าเธอ คุณพยายามจะจีบเธอ แต่เธอไม่เล่นด้วย คุณเลยฆ่าเธอใช่ไหม ในขณะที่ทาวิทบอกให้เบสหุบปาก ก็เกิดการยื้อแย่งกัน โดยในจังหวะนั้นตำรวจโคแวกก็มาได้ยินพอดี ทาวิทก็เกิดอุบัติเหตุพลัดตกจากที่สูง จนทำให้เขาเสียชีวิต หลังจากที่เหตุการณ์ทุกอย่างสงบลง เบสก็กลายเป็นผู้บริสุทธิ์ แล้วโคแวกก็คืนหนังสือเดินทางให้กับเธอ โคแวกก็พูดขึ้นว่าตำรวจได้กล้องวงจรปิดที่ทาวิทไปส่งเคสที่โรงแรม และพยายามจะจีบเธอ แต่เธอไม่เล่นด้วย จนทำให้ทาวิทไม่พอใจ จากผลชันสูตร เคสถูกตีด้วยของแข็งทางด้านหลังศีรษะ แล้วเอาเธอไปโยนทิ้งที่ท่าน้ำโดยที่เธอยังมีชีวิตอยู่ เมื่อทุกอย่างจบลง เบสก็ได้มากอดเซนและขอบคุณเซนที่ช่วยเธอทำให้ทุกอย่างคลี่คลาย หลังจากนั้นเบสก็ได้กลับมาที่บ้าน แต่ความสัมพันธ์ของเธอกับลอบก็จบลง ทั้งสองแยกกันอยู่ แต่ยังคงช่วยกันเลี้ยงลูก โดยแบ่งวันกันเลี้ยงดู และในวันนี้เบสก็ได้พาลูกมาส่งให้ลอบที่บ้าน ส่วนลอบก็พยายามจะขอคืนดีกับเบส แต่เบสก็ยังไม่พร้อมที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม หลังจากนั้นเบสได้ขอกุญแจรถสำรองที่อยู่กับลอบเพราะเธอทำกุญแจรถหาย ลอบก็บอกว่ากุญแจอาจจะอยู่ในเสื้อโค้ทให้เบสไปเอาได้เลย แต่เมื่อเบสล้วงมือลงไปในกระเป๋าเสื้อก็ปรากฏว่า เธอก็เห็นหินนิลดำที่เป็นสร้อยคอของเคสที่เธอซื้อให้ตกอยู่ในกระเป๋าเสื้อโค้ทของลอบ เบสจึงรู้ทันทีว่าฆาตกรที่แท้จริงที่ฆ่าเคสนั่นก็คือลอบนั่นเอง เบสจึงรีบเข้าห้องน้ำแล้วรีบโทรหาตำรวจโคแวกทันที เพื่อจะบอกว่าฆาตกรที่แท้จริงก็คือลอบ ในจังหวะนั้นลอบก็มาเคาะประตูห้องน้ำเบธจึงบอกโคแวกในสายว่าไม่ต้องวางให้อยู่ในสาย หลังจากนั้นเบธก็มาคุยกับลอบว่าคุณเป็นคนฆ่าเคสใช่ไหมเพราะเม็ดหินนิลดำเม็ดนี้มันอยู่ในกระเป๋าเสื้อของคุณและสร้อยนี้มันก็คือของเคสที่เธอซื้อให้ แล้วลอบก็จำนนต่อหลักฐานเขาจึงพูดขึ้นว่ามันเป็นอุบัติเหตุ ในวันนั้นเขาได้นั่งเครื่องไปหาเคสเพราะเธอบอกว่าเธอจะบอกเรื่องราวทั้งหมดกับคุณ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นเขาก็จะได้คุยกันต่อหน้าทั้ง3คนเพื่ออธิบายทุกอย่าง และในเวลาที่ผ่านมาเคสก็พยายามจะหยุดความสัมพันธ์กับลอบเพราะเธอรู้สึกว่าทั้งหมดนี้มันผิดเธอจึงจะบอกเรื่องราวทั้งหมดกับเบธและรับสารภาพกับเบธในความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นกับลอบ แต่ลอบก็พยายามบอกให้เคสอย่าบอกเรื่องนี้กับเบธจนเกิดการดื้อดึงกันขึ้น แล้วลอบก็เผลอตบเคสอย่างสุดแรงแล้วเคสก็ล้มลงไปกระแทกกับหินจนเธอนิ่งไปสักพักร่างของเคสก็กลิ้งตกลงไปในแม่น้ำ ซึ่งลอบก็คิดว่าในตอนนั้นเคสคงเสียชีวิตไปแล้วเขาจึงวิ่งหนีไปแต่เบธก็บอกกับลอบว่าในตอนนั้นเคสยังไม่ตายแต่คุณปล่อยให้เคสจมน้ำจนเสียชีวิตต่างหากลอบก็บอกว่ามันจะมีประโยชน์อะไรก็ในเมื่อตอนนี้คดีมันปิดไปแล้ว เบธจึงหยิบโทรศัพท์มือถือของเธอขึ้นมาให้ลอบดู แล้วลอบก็เห็นว่าโทรศัพท์ของเบธถูกโทรไปหาตำรวจต้องนานแล้วตำรวจได้ยินทุกอย่างหมดแล้วและในตอนนี้ตำรวจกำลังมุ่งหน้าไปหาลอบที่บ้าน หลังจากนั้นลอบกับเบธก็เกิดการยื้อแย่งกันแต่ในที่สุดเบธก็พาลูกหลบหนีจากลอบมาได้ และตำรวจก็มาจับกุมลอบถึงบ้านพอดีแล้วหนังก็จบครับ คนที่เราไว้ใจที่สุดอาจจะเป็นคนที่ร้ายที่สุด ก่อนจากกันไปในคลิปนี้นะครับคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับว่า ถ้าคนรักกับเพื่อนรักของเพื่อนๆตกน้ำอยู่ตรงหน้าเพื่อนๆจะเลือกช่วยใคร สำหรับหนังเรื่องนี้นะครับถ้าข้อมูลขาดตกบกพร่องตรงไหนผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ